กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงสุดท้ายนะคะ เยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ที่มีความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอลนะคะ กว่า 300 คน ได้ให้ความสนใจค่ะ เข้าร่วมทดสอบฝีเท้า เพื่อเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า FC นะคะ เข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆต่อไปค่ะ ที่สนามฟุตบอลทวีชัยสเตเดียม อำเภอเมืองนครราชสีมา สโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า FC ทีมในศึกฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีกหรือว่าไทยลีก 1 ได้เปิดทำการคัดเลือกเยาวชนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี เพื่อเป็นนักเตะของสโมสรเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆต่อไป โดยนายองอาจพฤกษ์พนาเวศผู้อำนวยการอะคาเดมี่สโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า FC พร้อมด้วยประทีปสุภาพงศ์อดีตกองหน้าความเร็วสูงของทีมสวาทแคทที่รับหน้าที่ในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครราชสีมามาสด้า FC ในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ซึ่งก็มีเยาวชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ให้ความสนใจเข้าร่วมทดสอบฝีเท้าครั้งนี้ ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยผู้ที่จะเข้ามาในพื้นที่นะคะ ก็จะต้องผ่านการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม พร้อมทั้งจะต้องมีผลตรวจ ATK ไม่เกิน 48 ชั่วโมง และผ่านการคัดกรองโดยอสม.ในพื้นที่ด้วยค่ะ
โดยการคัดเลือกนักเตะในครั้งนี้ก็มีการแบ่งผู้เล่นออกเป็นทีมตามตำแหน่งที่แต่ละคนถนัดนะคะ แล้วก็จะเลือกนักเตะที่โชว์ฟอร์มเข้าตาค่ะนำมาทำการฝึกซ้อมกันต่อ เพื่อพัฒนาความสามารถก้าวไปสู่การเป็นนักเตะของสโมสรต่อในอนาคตค่ะ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆกันต่อไป ทั้งนี้นะคะ ทางทีมงานได้คัดเลือกนักเตะที่ผ่านการทดสอบฝีเท้าในครั้งนี้มาทั้งหมด 30 คน เพื่อที่จะมารวมตัวกันฝึกซ้อม พัฒนาความสามารถด้านต่างๆ ก่อนที่จะต้องเป็นตัวแทนของสโมสร ไปแข่งขันกันต่อในอนาคตค่ะ